ติดต่อเป็นผู้สนับสนุนรายการครัวกระทะแตกได้ที่ Facebook Fanpage ครัวกระทะแตกหรือโทร 0836710722
ไม่เกี่ยวกับกูไม่เกี่ยว
จริงไหมพี่หมู
ชี้ปมเฮียกูซะงั้นเฮียครับไอ้หม่งมันขุดปมเฮียขึ้นมาครับเฮีย
ติดตามรายการครัวกระทะแตกรายการเที่ยวชิมช็อปทำอาหารสุดทะเล้นของเหล่าหนุ่มหล่อสุดฮอตและเซเลบอุดรธานีได้ที่ Facebook Fanpage ครัวกระทะแตกและทาง YouTube
พี่ถอดเสื้อทำเหี้ยอะไรครับ
พี่ทำอะไร
พุ่งเหลาชายครับ
ด้วยความเคารพมึงไม่บอกกูสักคำเลย
เรื่องของกู
ครัวกระทะแตกแจกฟรี
ฉากนี้คุ้นๆนะ
เหี้ยเหี้ยเหี้ยเลย
ครัวกระทะแตกครับ
สั่งซื้อและเป็นเจ้าของเสื้อยืดทีเชิ้ตครัวกระทะแตกสุดเท่ได้แล้ววันนี้เพียง 250 บาทรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทีมงานจะนำไปเป็นค่าโซดาและทุนการศึกษาของน้องๆพริตตี้ ครัวกระทะแตก
สนับสนุนโดย ศูนย์การค้ายูดีทาวน์
Make Creative Studio Media เราคิดอย่างสร้างสรรค์และทำอย่างมืออาชีพ
www.spotkhosana.com
โอเค
3 2 1 เฮ้ย
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับโปเตโต้ฮะ เดี๋ยวก่อนคนนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้โปเตโต้
อย่าถามว่า
ทั้งสี่คนมีชื่อว่าอะไรบ้าง
พี่ปั๊บ
พี่ปั๊บคนไหนครับ
คนนี้ครับ
พี่ปั๊บตำแหน่งเดี๋ยว
คีย์บอร์ดคนไหนครับ
ตำแหน่งพี่ปั๊บตำแหน่ง
พี่เล่นคีย์บอร์ดใช่ไหม
พี่ปั๊บร้องนำร้องนำ
ร้องนำ
พี่
แนบดิ
พี่โอมมือเบส
โอมเย็ดเท่
เดี๋ยวว่า
พี่ห้างคนไหน
พี่ฮังมือกีตาร์
นี่ครับ
ท้าย
พี่โอม
เล่น
คีย์บอร์ด
พี่การมือกลอง
ใช่หรอ
พี่การมือกลอง
กูบอกแล้วอย่าเอากูมาวันนี้อ่ะ
มีไหมพี่ปั๊บ
ก็ดีนะครับเราไม่ได้เล่นใน สถานที่อโคจรที่
โคจรเหรอพี่
มันดีใช่ไหมฮะ
เราโอเคนะเพราะว่าเหมือนทุกคนมาโดยที่ไม่ต้องรู้จักกันก็ได้ แล้วก็เล่นดึกหน่อยปกติถ้าเล่นแบบลานเบียร์อะไรเงี้ยจะเล่นเร็วไหมครับ เล่นดึกวันนี้เล่นดึกมาก
มันมามันกันที่นี่นะครับ แล้วก็นอกเหนือ
กำลังมึนกับกล้องอยู่
ตอนนี้โปเตโต้ปล่อยซิงเกิลใหม่มากี่ซิงเกิลแล้วมีอะไรบ้าง
ตอนนี้มีฮู
โอ้โหหนึ่งฮะ
กี่พรุ่งนี้ครับ
กี่พรุ่งนี้2ซิงเกิลแล้วและซิงเกิลใหม่จะได้ฟังกันตอนไหน
ก็ประมาณ ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยครับ
พฤศจิกาและ plan ของอัลบั้มเป็นไหนแล้วฮะ
ตอนแรกเรา plan ว่าเราจะออกอัลบั้มปลายปีครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เลื่อนไปประมาณต้นปี
ต้นปี
ประมาณ ต้นปี58ปลายมกราเนี่ยครับ
57ปีต้นปี57
อันนี้ปีไหนแล้วนี่
58ไกลไป
เอาไกลไปใช่ป่ะ
ไกลไป
ขอโทษครับพี่
อะไรครับ โอเคเดี๋ยว เรา ให้โปเตโต้พักก่อน
ไม่พัก
มีคำถามหนึ่ง
ผมคิดว่าครับพี่เขาเนี่ยน่าจะมีอะไร อยากจะพูดแน่นอน
ฮะพี่ตื่นพี่ตื่นพี่ตื่น
สวัสดีครับ สวัสดีอุดรนะครับ ก็สาวๆที่นี่น่ารักอยากมีเมียอุดร
แน่
พี่หังมาพี่หังนี่เป็นผู้ชายที่หล่อมาก
พี่ยังหล่อมาก
สาวอุดรน่ารักครับครับแค่นี้นะครับ พี่กะ
ยอดเลยครับ
นะอะไรนะ
ยอดเลยครับ
อะไรคือสุดยอดพี่
พี่การมา
พี่มาถึงอุดรแล้วใช่
พี่การมาอุดรกี่ครั้งเลยครับ
จำไม่ได้แต่หลายครั้งแล้ว
ถึงหรือยังครับ
ถึงแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวแต้ม
ยังไง
แต้มไม่แค่บอกแล้ว
ส่วนใหญ่เนี่ยทั้งสี่คนใครถึงครับพี่ใครที่มาถึงอุดร
ดูหน้าเอาแล้ว
ผมว่าต้องพี่โอมแน่นอนเพราะคราวที่แล้วผมก็เจออยู่ที่หนึ่งเหมือนกัน
ที่ไหนแต้ม
ผมบอกไม่ได้เพราะมันคนละที่กับที่นี่เจอพี่โอมกับพี่ฮังเลย
ที่ไหนมี ที่มอมเมาเยาวชนเยาวชนอย่างพวกเราจะเข้าไปครับ
เยาวชนอย่างพวกพี่เขาจะเข้าไปมอมเมา
เยาวชน
อีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวให้พี่ๆเขาพักก่อน
ครับผม
เตรียมขึ้นคอนเสิร์ตที่เวกอัพอุดรละ
ครับผม เดี๋ยว ผมมีคำถามอีกคำถามหนึ่งที่จะถามพี่ปั๊บครับ พี่ปั๊บครับ หมาที่พี่เลี้ยงชื่ออะไรครับพี่
ชิโร่ครับ
อ้าวแค่นี้แหละกูพอใจแล้ว
เดี๋ยวมึงเข้ามามึงต้องการแค่นี้เหรอ
แค่นี้
โอเค
กูติดตาม
พี่เขาพักผ่อนเนอะ
กูติดตามอินสตาแกรมพี่อยู่ไง
โอเค
โอเคครับผมขอบคุณครับพี่ครับ
ครัวกระทะแตก
วันนี้ไม่ชาวครัวฮะแตกครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หลังเวทีโอ้เก่า ตอนนี้
Wake up Wake up
ทำไมต้องเปลี่ยนชื่ออะ
Wake up แปลว่าอะไร
ปลุกให้ตื่น
ตื่นขึ้นตื่นขึ้นตื่นขึ้น
ก็วันนี้มาคอนเสิร์ตโปเตโต้ครัวฮะแตกแดกฟรี
เมาหรือยัง
ไม่เมา
เอ้ยมึงถ่ายพี่บอลครับถ่ายหน้าครับ
แล้วมึงทำขนาดกูจะกล้าพูดกับใครวะไอ้สัสอะไรนะ
บรรยากาศภายในวันนี้เป็นไง
แต้มมันถามว่าบรรยากาศในวันนี้เป็นยังไง
บรรยากาศในวันนี้สุดยอดมากสุดยอดดีตรงบรรยากาศข้างใน
ไอ้พวกนี้ตาย
แม่มึงตาย
แม่มึงสิตาย มาเนี่ยมาเนี่ยมึงจะหนีกูไปไหนกูถามมึงจะหนีกูไปไหนมึงจะหนีกูไปไหนมึงจะหนี มาเนี่ยมาเนี่ยมึงโอ้ยแม่ กันเดียวกันมานี่นั่งเลยนั่งเลยมานี่มานี่ นี่แต้ม ที่ 90.5มึงจะฟังมันเหรอมึงฟังทำไม
89
90.75
นี่ได้ฝากไหมฮะ สำหรับน้องอายนะครับน้องอายเห็นแล้วครับตัวตนที่แท้จริงของตีแต้ม
เมียป่ะ เมียไหม
ครัวกระทะแตก
สนับสนุนโดยศูนย์การค้ายูดีทาวน์
Make Creative Studio Media เราคิดอย่างสร้างสรรค์และทำอย่างมืออาชีพ
www.spotcosana.com